นี่ป้าที่แม่ปูศาสตร์แม็ก นะครับชูวับใจเกินร้อยห้ามย้ายมาอย่างนี้ รอในกลุ่มแล้วแม่วัชรีนะชลีนะครับขอบคุณนะเมื่อนี้อาจจะไลฟ์สดในกลุ่มปิดก็ได้แม่นะครับอาจจะไลฟ์สดผ่านทางโทรศัพท์ที่กลุ่มปิดก็ได้นะครับทำสำหรับพี่น้องที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดแล้ว นะครับแนวโน้มน่าจะเป็นไปได้ครับ เมาเมาแล้วจ้านะครับ นี่บรรยากาศ เดี๋ยวบนนสิพายางไปเบิงมุมไกลนะครับอันนี้เวทีใกล้เสร็จแล้วมามาทุก อี พี นะครับรอในกลุ่มแล้ว นะครับเราพาเบิงบรรยากาศนะครับ รู้สึกว่าเป็นครั้งที่สองที่ใจเกินร้อยได้มาที่อำเภอชุมพวงนะครับ สนามเลิศเลิศแม่นะครับเลือกเลือกที่นั่งได้เลยนะครับเลือกที่นั่งตามสบายแล้วก็มองจอรถก็หลายแล้วก็ห้องน้ำก็หลายพร้อมมีสามที่ที่รองรับมีมีศูนย์เด็กเล็กมีมีวัดแล้วก็มีโรงเรียน ระดับ ระดับ มัธยมนะครับมีล้อมรอบวัดเลยแล้วก็อยู่ตัวอำเภอพ่อแม่นะครับน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกการเดินทางสะดวกสบายสบายสุดแล้วสำหรับวันนี้นะครับถ้าผู้ใดบ่มานี่ถือว่าพลาดมากนะครับวันนี้ที่ วัดหนองบัวลีอำตำบลชุมพวงอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาอย่าลืมเด้อแม่เอาฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มาด้วยนะครับสำหรับ ผู้ให้การสนับสนุนหลักของหมอลำใจเกินร้อยครับกับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยนะครับเพิ่นมาแจกทองสามรางวัลรางวัลละ สามพัน บาทแล้วก็ยาขาวสวยหน้าใส อ่อนกว่าวัยใช้ครีมศรีจันทร์ครับหน้างานขายอยู่ที่สามซองหนึ่งร้อยบาทอยากอาบน้ำสระผมสีเขียวแปรงฟัน นึกถึงผลิตภัณฑ์บอสแคร์มื้อนี้มีมีจำหน่ายพ่อแม่นะครับมีจำหน่ายที่หน้างานนะครับ นะครับ ป้า คิดว่านะครับคืนนี้สนามตรงนี้จะไม่มีที่ว่างเลยนะครับ บอดมาฮอดแล้วแม่ เราให้บอลนนเอาโทรศัพท์มาไล่นะครับ
พันบาทถึงสามรางวัลกันเลยทีเดียวนะคะ แม่พี่น้องท่านใดนะคะที่อยากลุ้นทองที่
บรรยากาศป๊าดแม่ สนามคืนนี้นะครับที่วัดหนองบรีตำบลชุมพวง อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาเบิ่งฟรีสอดแจ้งแม่นะครับเมื่ออื่นลูกหลานจะเดินทางไปที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรนะครับมีสอแอนอรดีพร้อมนะครับมื้ออื่นแต่วันนี้ซอไม่มานะครับนะครับแต่เป็นงานชมฟรี นะครับงานบุญประจำปี ชมฟรีตลอดสอดแจ้งป๊าดแม่บอกนนว่าอีกจักหน่อยนี่สนามก็เต็มเบิดได้นี่ อุ้ย นะครับกำลังจะเสร็จแล้ว บอสบอยเดินทางมาถึงแล้วครับนะครับจักหน่อยเพิ่นกระซีไหวเวที